ทีนี้มาดู
ใช่ เอาเรื่องไหนบ้างได้ค่ะ
การเมืองนะครับอันนี้ก็เป็นผลมาจากเวทีเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะ
ค่ะ
ที่คุณสนธิเนี่ยก็ได้พูดเอาไว้หลายเรื่องแล้วก็บอกว่าเดี๋ยววันที่2 ธันวาคมเนี่ยจะไปที่ทำเนียบรัฐบาลนะอันนี้ไม่ต้องตกใจนะเขาไม่ได้ไปยึดทำเนียบอะไรนะเขาก็จะไปยื่นหนังสือ
อืม ใช่ค่ะ
นะไปยื่นหนังสือโดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ MOU 44 อะไรต่างๆเนี่ยนะ
ค่ะ จะไปยื่นให้นายก
ยื่นให้นายก
แล้วก็บอกด้วยว่าให้นายกอยู่รอรับแล้วคุยกันไม่เอาคุณภูมิธรรมไม่เอาพี่เลี้ยงนะแต่นายกไม่ตอบอะไรเลยนะ
นายกไม่ตอบเพราะนายกเนี่ยพอตอนหมอวรงค์จำได้ไหม
จำได้
หมอวรงค์ล่ารายชื่อแสนคนให้ยกเลิก
ค่ะ
MOU
ค่ะ
นายกก็บอกว่ามันล่ารายชื่อยกเลิกได้เหรอมีอะไรก็ต้องคุยกันเอาเหตุผลข้อมูลนี่พอเขาจะไปคุยไม่คุย
แล้วก็ยังมีหน้ามาบอกอีกว่าเอาเธอว่าอย่างนั้นฉันว่าอย่างนี้คุยกันไม่ได้เอางั้นเราแบ่งปันผลประโยชน์กันดีกว่างงไปหมดนายก
นี่คือตรรกะของคนที่ไม่อยู่ในโลกของ
ไม่มีความรู้
คนที่มีความรู้มีประสบการณ์นะผมขำนะมันก่อนทักษิณเนี่ย
ไม่มีความรู้ อืม
ไปพูดในเวทีฟอบนะ
ค่ะ
ฟอบ CEO
ค่ะ
เป็นเวทีเดียวกับคน กับที่ลูกตัวเองเนี่ย
ลูกพูดตอนบ่าย
ไปให้สัมภาษณ์กับสื่อแบบตัวต่อตัวแล้วก็ขายขี้หน้า
อ่า ค่ะ ค่ะ
กันไปเนี่ยนะ
ค่ะ
ทักษิณก็ไปพูดในงานเดียวกันแต่คนละช่วงเวลา
ค่ะ
นะเขาก็บอกพูดถึงแบงค์ชาติ
อ่า
นะบอกว่าแบงค์ชาติเนี่ยเรียนเก่งได้เกรด 4กันอย่างงู้นแต่มันต้องมีประสบการณ์ด้วยอย่างงู้นอย่างนี้ก็เลยถามว่าแล้ว คนที่คุณส่งมาเป็นนายกเนี่ยลูกสาวคุณเนี่ยมีประสบการณ์อะไร
อืมอืม
ไม่ต้องพูดถึงประสบการณ์เรื่องเรียนก่อน
ค่ะ
เรียนเก่งไหม เคยทำงานอะไรมาบ้างเป็นชิ้นเป็นอันบ้างจับมาเป็นนายกเนี่ย โอ้แล้วบอกว่ารักประชาชนเอาใครมาเป็นนายกอ่ะ
ค่ะ
นะทีนี้เรื่องคุณสนธิเนี่ยนะครับนายกก็ไม่ตอบอะไร นะว่ามาที่คะเดี๋ยวจะได้คุยกันอะไรอย่างเงี้ยแหมหลายคนก็คาดหวังแต่แบบแหมซื้อหวยงัดถูกง่ายกว่านะ ไม่มีหรอกครับมีแต่ว่าเนี่ยเอาแหละลูกทีมนะก็ออกมา อธิบายความกันไปว่าคุณสนธิมาเหรออย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะเอาจากเบาไปหาหนักก่อนตำแหน่งน้อยไปสู่ตำแหน่งเยอะก่อน สมคิดเชื้อคงรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองนะครับก็ให้สัมภาษณ์กรณีนายสนธิลิ้มทองกุล กับนายปานเทพพัวพงษ์พันธ์เนี่ยนะครับจะ ไปยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีเรื่อง MOU 44 วันที่ 2 ธันวาคมนะบอกว่ารัฐบาลเนี่ยยินดีที่จะรับเรื่องที่นายสนธิมายื่นก็ยินดีรับฟังทุกความเห็น ไม่ได้เลือกว่าใครจะมายื่นไม่ว่าฝ่ายสนับสนุนหรือฝ่ายคัดค้าน นายสนธิถือเป็นผู้ใหญ่พูดจามีเหตุผลมีผลอยู่แล้วตนพร้อมที่จะมารับ และเรื่องดังกล่าวยังไม่ได้รายงานให้นายกทราบและยังไม่แน่ใจว่านายกจะมอบหมายให้ใครไปรับหนังสือหรือนายกจะไปรับด้วยตัวเอง นะไม่รู้ว่าช่วงนั้นนายกจะว่างหรือเปล่า ก็ย้ำว่าไม่มีปัญหาว่าใครจะไปรับหนังสือหากตนไปรับก็อาจจะชวนรัฐมนตรีที่ว่างในช่วงนั้นออกไปรับด้วย ถามว่าจะให้นายสนธิเข้ามายื่นในทำเนียบรัฐบาลหรือยืนฝั่งสำนักงานกพ.เหมือนกลุ่มผู้ชุมนุมทั่วไป นายสมคิดบอกว่าถ้ามากันเยอะก็คงจะยื่นข้างนอกนะแต่ถ้าไม่เยอะก็อาจจะให้มายื่นในทำเนียบอันนี้ยังไม่ได้คุยกัน ส่วนเนื้อหาในหนังสือที่นายสนธิจะมายื่นเรื่อง MOU ทราบว่าเป็นเรื่องที่นายสนธิบอกว่าพร้อมจะอธิบายและเห็นต่อว่ารัฐบาลด้วยว่ารัฐบาลเข้าใจคลาดเคลื่อนก็เป็นความคิดของนายสนธิแต่การยื่นหนังสือเป็นผลดีเพราะถือว่ามีเหตุผลในการที่จะยื่นและที่นายสนธิก็บอกเองว่าเหตุผลของท่านดีกว่า เมื่อถามว่านายสนธิขู่ว่าจะปลุกม็อบลงถนนอีกครั้ง หากรัฐบาลไม่ตื่นตัวกับเรื่องนี้นายสมคิดบอกคงไม่ได้ขู่มั้ง ท่านทำจริงของท่านซึ่งก็ถือเป็นเรื่องปกติ จะมีการปลุกคนลงถนนหากไม่เห็นด้วยเราก็มีหน้าที่รับฟังถ้าฟังกันด้วยเหตุด้วยผลก็เชื่อว่าจะคุยกันได้หมด สมคิดบอกว่ามนุษย์อยู่ที่การพูดคุย ย้ำว่ารัฐบาลพร้อมที่จะพูดคุยอยู่แล้วและคิดว่าเรื่องนี้ไม่น่าห่วงเพราะนายสนธิก็เป็นผู้ใหญ่ นักข่าวถามย้ำว่ากลุ่มพันธมิตรในอดีตที่ผ่านมาที่นายสนธิเป็นแกนนำเนี่ย การชุมนุมสร้างความเสียหายให้กับประเทศมากนี่นักข่าวสรุปเอาเองนะ
ค่ะ
เป็นห่วงหรือไม่ว่าครั้งนี้จะเกิดความเสียหายอีก นายสมคิดบอกว่าตนคิดว่าโลกเปลี่ยนไปแล้ว วิธีการก็เปลี่ยนไปทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเชื่อว่าทุกคนมีเหตุผล หากดึงประเทศให้เสียหายเชื่อว่าประชาชนคงทราบดี และทุกคนก็รักประเทศทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไหนรัฐบาลพร้อมจะพูดคุยนะ คือ นายสมคิดบอกว่าโลกเปลี่ยนไปแล้ววิธีการก็ต้องเปลี่ยนนะจริงเหรอ นะแต่ทำไมนักการเมืองยังทำเหมือนเดิมเลยอ่ะ ทักษิณชินวัตรเนี่ยกลับมารอบนี้ก็ คุณสมคิดรู้ไหมว่าคน จำนวนไม่น้อยเลยเขากำลังเป็นห่วงประเทศไทยกำลังวนลูปไปเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
แม้ว่าโลกจะเปลี่ยนไปแล้ว นะ ความพยายามในการที่จะเข้าไปแทรกแซงองค์กรอิสระ ความพยายามในการทำอะไรที่มันไม่โปร่งใสเอาผลประโยชน์ชาติไปแลกผลประโยชน์ตนท่ามกลางข้อสงสัยอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็เขาถามอะไรมาก็ไปไหนมาสามวาสองศอกนะเขากังวลเรื่องเส้นเขตแดนทางทะเลก็บอกว่าเกาะกูดเป็นของไทยเขมรเขาเว้นไว้ให้เราและอะไรแบบเนี้ย
อืม
นะ มันไม่ได้อยู่ที่ว่าโลกเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน ทุกวันนี้โลกเปลี่ยนไหมล่ะทุกประเทศหลายประเทศก็ยังมีการเดินขบวนกันอยู่
อืม
นะ
อืม
คือและอย่างที่คุณสนธิบอกถ้าใครดู เต็มๆชัดๆเนี่ยคุณสนธิก็พูดเองว่าอายุเยอะแล้ว แปดเท่าไหร่นะ
78
78แล้วอีก2 ปีจะเลข8แล้วเนี่ยนะ
อืม
ไม่มีใครอยากเดินลงถนนหรอกนะแต่ถ้าสถานการณ์มันจำเป็น
ค่ะ
ก็ว่ากัน
ค่ะ
ตรงนั้นเขาไม่ได้บอกว่าเดี๋ยวจะเอาบุคคลลงถนนปลุกคนลงถนนไม่ใช่
คือคำถามนักข่าวเนี่ยพอเห็นคุณสนธิปุ๊บพอตั้งท่าตั้งคำถามไปถึงรัฐบาลปุ๊บเอาละปลุกม็อบลงถนนลงถนนปลุกม็อบทั้งที่จริงๆแล้วยังถามว่าสถานการณ์มันสุกงอมหรือยังอ่ะคุณสนธิเองก็ยังบอกเต็มปากเต็มคำว่าโอเค
เออ อ่า เออ
มันก็ยังไม่สุกงอมถึงขั้นที่จะลงถนน
เออ
แต่ถ้าจำเป็นคุณไม่ได้ฟังประโยคหลังเลยคุณสนธิบอกว่าแต่ถ้าจำเป็นจริงๆ
อืม
ก็ต้องลงเพื่อชาติครั้งสุดท้าย
อืม
ถามว่าคนเขาไม่รู้หรอว่าลงไปแล้วมันมีความเสี่ยง อันดับหนึ่งคือแกนนำเสี่ยงถูกไหม
อืม
นี่ก็เพิ่งจะคดีเพิ่งจะพ้นขึ้นไปเองอะค่ะลงไปอีกถ้าคดีไหนที่ศาลเนี่ยท่านเมตตารอลงอาญาถ้าสมมติมีความผิดอีกคราวนี้เข้าคุกเลยอะ
อืม
ไม่มีใครอยากไปเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางค่ะ
คือแล้วไปเสี่ยงในยุคที่อำนาจอยู่ในมือ
ถูก
พวกคุณอย่างเต็มไม้เต็มมือแบบนี้นะ
อีกแล้วอีกแล้วอ่ะอีกแล้วอ่ะ
อีกรอบหนึ่งนะ เออคือโลกมันเปลี่ยนแต่ว่าบางทีสันดานของ
เนี่ย
คนมีอำนาจบางคนมันไม่เปลี่ยนอะทำนายประชาชนก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองอะ
มันแค่ใส่วิกผมยาวเท่านั้นเองแต่หน้าเหมือนกันเป๊ะเลยอ่ะพี่ก้องเนี่ย
เออ
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันบอกความลับสวรรค์ให้
อืม
เขาจะยังไม่ลงถนนแต่ให้จับตาดูว่าทุกวันอาทิตย์
อืม
เดี๋ยวเขามาบอก
นี่ความลับมาบอกเลยใช่ไหม
เอาความลับมาบอกเลยอ่ะ
เออ
เขาน่าจะเสด็จน้ำกันแล้วล่ะเอาเป็นว่าให้ความรู้ทุกวันอาทิตย์ที่ไหนยังไงรอฟัง